สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเป็นเรื่องของการต่างประเทศนะครับสถานการณ์ต่างประเทศขณะนี้ดูแนวโน้มเหมือนจะดีขึ้นการจับมือของสหรัฐอเมริกา การจับมือของจีนและการจับมือของรัสเซีย ที่เกิดขึ้นที่กรุงฮัมเบิร์กประเทศเยอรมนีนะครับส่งผลทำให้ดูสถานการณ์เหมือนจะดีขึ้น แต่ลึกๆแล้วผมเรียนท่านผู้ชมแล้วนะครับว่าสถานการณ์ขณะนี้เนี่ย โดยลึกเนี่ยมันเป็นการหย่าศึกชั่วคราวแล้วก็สถานการณ์ทองกำลังร่วงอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่ามหาอำนาจกำลังตกลงที่ทำอะไรบางอย่าง ในตะวันออกกลางเดี๋ยวมาดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าสถานการณ์ขณะนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ท่าทีและแนวโน้มจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับสำนักข่าวนิวยอร์กไทม์ รายงานว่าลูกชายโดนัลด์ทรัมป์ลูกเขย ผู้จัดการหาเสียงได้มีการพบกับวลาดิเมียร์ปูตินหวังจะตะครุบข้อมูลคนรัสเซีย ที่ให้เงินฮิลลารีคลินตัน นะครับแหม กำลังจะก็เรียกว่าไปเอาข้อมูล เพื่อจะสู้กันอีกทางหนึ่ง สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์บุตรชายคนโตของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์นะครับ <coughs> ได้ออกมายอมรับล่าสุดว่าได้พบกับทนายความ มอสโกนาตาเลียเวเซลนิสกายานะครับในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาปีที่ผ่านมาจริงแต่อ้างว่าหลัง เกิดเหตุนะครับทนายมอสโกมีข้อมูลทำลายฮิลลารีคลินตันเกี่ยวกับ พลเมืองของรัสเซียที่ช่วยเหลือทางการเงิน ในการพบกันครั้งนี้มีนายจาเร็ก คุชเนอร์ลูกเขยของทรัมป์และพอลนานาฟอร์ดนะครับ ผู้จัดการหาเสียงโดนัลด์ทรัมป์อยู่ในที่ประชุมด้วย <coughs> ข้อมูลนี้ก็เพิ่งถูกมาเปิดเผยนะครับ เพราะว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังแบ่งเป็น2ฝ่ายหนึ่งก็ฝ่ายฮิลลารีคลินตันนะครับบารักโอบามานะครับที่รับการสนับสนุนจากเฮนรี่คิสซิงเจอร์นะครับเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับกำลังดันเกมในการซัดโดนัลด์ทรัมป์อย่างเต็มรูปแบบคราวนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็จะเอาคืนไปเอาข้อมูล นะของทางรัสเซียบ้างว่ามายืนยันว่าเนี่ย เขาอ้างว่าเป็น สายลับของรัสเซียได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียคือทรัมป์ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียก็อย่าเอาวันนี้นักธุรกิจของรัสเซียก็ให้การสนับสนุนฮิลลารีคลินตันเช่นกันงั้นย้อนกันไปย้อนกันมากลยุทธ์มีแค่นี้สำหรับข่าวนี้ นะครับ อาเบะนะครับผู้นำของญี่ปุ่นนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็เตรียมจะปรับคณะรัฐมนตรีนะครับเตรียม เปลี่ยนตัวแกนนำพรรค LDP นะครับ <coughs> หลังคะแนนนิยมต่ำสุดในรอบ 5 ปี สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านายกรัฐมนตรี ชินโซอาเบะนะครับแห่งญี่ปุ่นเตรียมปรับคณะรัฐมนตรีและ ตัวแกนนำพรรค LPD นะครับ PLP LDP นะครับช่วงต้นเดือนหน้า หลังจากคะแนนนิยม ตกลงอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลทำให้ พรรคพ่ายแพ้ศึกในท้องถิ่นโตเกียวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ในสถานการณ์ในญี่ปุ่นเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่า เกิดอุทกภัยใหญ่ในญี่ปุ่นนะครับมีผู้สูญหายไป20เสียชีวิต 20 แล้วก็สูญหาย 21 คน นะครับตอนนี้โดยรวมเนี่ย <coughs> สถานการณ์ของญี่ปุ่นไม่ค่อยดีในเชิงกลยุทธ์วางหลักไม่ค่อยดีโดนขู่ที่จะ ถูกโจมตีจากทางเกาหลีเหนือหลายต่อหลายรอบแล้วนะครับญี่ปุ่นก็พยายามแก้สถานการณ์หลายต่อหลายครั้งมีการประกาศเตือนการโจมตีการก่อการร้ายเพราะหลักการวางตัวของ อาเบะเนี่ยไปยืนข้างสหรัฐอเมริกาชัดเจนแต่คราวนี้อาเบะเริ่มเปลี่ยนท่าทีมายืนข้างจีนบ้าง นะครับทำให้พยายามที่จะกู้คะแนนนิยมด้วยการเอา คณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามากู้หน้าและแก้สถานการณ์นะฮะนี่คือสถานการณ์ในญี่ปุ่นมีคนเคยถามผมนะฮะหุ้นส่วนถามผมว่า ตอนนั้นก็มีข่าวว่าจะมีการเกิดสงคราม ก็เรียกว่า สงครามฝั่งเอเชียทะเลจีนใต้เกิดขึ้นญี่ปุ่นจะเป็นเป้าหมายสำคัญสื่อก็โหมหนักเลย <coughs> นะครับจำได้ไหมฮะหุ้นส่วนคนหนึ่งถามผมบอกว่า จะเกิดสงครามไหมในทะเลจีนใต้ผมว่ายาก มันเป็นตีเว่ยช่วยเจ้าแล้วก็ไป ซัดตะวันออกกลางหุ้นส่วนคนนั้นก็บอกว่าผมจะไปลงทุนถ้าลงทุนได้นะ ลงทุนได้จริงเนี่ยผมจะมา สนับสนุน Vihok News เลยนะครับตอนนี้ก็ไม่ต้องบอกก็รู้นะฮะลงทุนได้เรียบร้อย <coughs> แน่นอนนะญี่ปุ่นจะไม่มีปัญหา การปรับคณะรัฐมนตรีของญี่ปุ่นจะส่งผลทำให้สร้างความเชื่อมั่นในญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นมาทันทีถึงแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะตกต่ำแต่ญี่ปุ่นจะดีขึ้นเพราะประชาชนภายในประเทศเกิดความเชื่อมั่นและเขาไม่ใช้ประชานิยมต่างจากประเทศไทยอย่างสิ้นเชิงในประเทศไทยยังคงจะต้องเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความเชื่อมั่นที่ลดถอยลงอย่างต่อเนื่องเพราะไม่ได้มีการปรับยังคงใช้ประชานิยมหนักเนี่ยเราจะต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้อันนี้หนีไม่พ้น นะครับถึงแม้ว่าโอ้ยส่งออกดีอย่างนั้นนี่ จะไปเอาตัวการส่งออกเรื่องของข้าว ที่จีนสนับสนุนซื้อไปเป็นจำนวนมากมาเป็นเครื่องวัด ไม่ได้ เพราะเงินเหล่านั้นมันเข้ากับกระเป๋าของรัฐบาลไม่ได้เข้ากระเป๋าของประชาชน นะครับ วิกิลีกเสนอชื่อบอสใหญ่จูเลีย อัสซานนะครับคุมความปลอดภัยด้านไซเบอร์ของสหรัฐกับรัสเซียหลังทรัมป์มีการทวิตขึ้นมา ในขณะที่สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าวิกิลีก Twitter ข้อเสนอสุดเหลือเชื่อไปยัง account ของผู้นำสหรัฐอเมริกาในบอสใหญ่และผู้ก่อตั้งจูเนียร์อัสซานนะครับ เป็นหัวหน้าหน่วยความปลอดภัย Cyber Security ที่ทางสหรัฐอเมริกาและรัสเซียจะจัดตั้งขึ้นนะครับตามแผนของ วลาดิเมียร์ปูตินผู้นำแห่งรัสเซียนะครับที่ได้เสนอกับโดนัลด์ทรัมป์ระหว่างการหารือเกี่ยวกับทวิภาคีครั้งแรกนอกรอบในการประชุม G20 ที่เมืองฮัมบูร์กนะครับก็ <coughs> พอทรัมป์เสนอปุ๊บก็มีการตอบรับในมาตรการความปลอดภัยสงครามปัจจุบันก็เรียกว่าสงครามไซเบอร์กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมีการปล่อยไวรัสซึ่งมัลแวร์ โจมตีไปโจมตีกันมาสร้างความเดือดร้อนและมีการเรียกค่าไถ่เกิดขึ้นเนี่ยผมเคยเรียนท่านผู้ชมและหลักการก่อ เหตุร้ายสร้างความวุ่นวาย หลักการ ทฤษฎีสมคบคิดมันเกิดขึ้นในหลายกระบวนท่าและมียุทธวิธีต่างๆออกมา ตอนนี้ก็คงเห็นอะไรชัดขึ้นนะครับว่ามีการป้องกันการก่อการร้ายในเชิงของไซเบอร์นะครับเกิดขึ้น ผู้ว่าธนาคารกลางกาตาร์ฮะ ยืนยันว่าประเทศมีเงินทุนสำรอง 11 ล้านล้านพอสู้กับวิกฤตการคว่ำบาตร สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากาตาร์มีเงินสำรอง 3.4 แสนล้าน นะดอลลาร์สหรัฐหรือราว 11 ล้านล้านบาท รวมถึงหุ้นในกองทุนความมั่นคงแห่งชาติที่อาจจะช่วย ให้ประเทศอาหรับนะครับอ่าวอาหรับแห่งนี้รอดพ้นจากการโดดเดี่ยวโดยเหล่าประเทศเพื่อนบ้านในอ่าวอาหรับนะครับ นายชัยอับดุลเลาะห์บินซารูอันนาธานี ผู้ ว่าการธนาคารกลาง บอกกับสำนักข่าว CNN เช่นนั้นนะครับผมเคยเรียนท่านผู้ชมว่ากาตาร์เป็นประเทศที่ร่ำรวย นะครับโอกาสที่กาตาร์จะแพ้น้อยนะครับต้องใช้เวลาอีกนาน นะครับเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะร่ำรวยมากแต่กลยุทธ์ของ สหรัฐอเมริกากลยุทธ์ของตะวันออกกลางนะครับกำลังถูกครอบงำโดยกลยุทธ์แบ่งแยกและปกครองพอเกิดการแบ่งแยกและปกครองอย่างชัดเจนขึ้นมาสิ่งที่ตามมาคืออะไร กำลังยุให้มุสลิมรบกับมุสลิมด้วยกันเองมีการซื้ออาวุธจากฝรั่งแล้วมาฆ่ากันเอง นะครับ จึงมีการบอยคอตกาตาร์เกิดขึ้นมีการบอยคอตอิหร่านเกิดขึ้นมีการตัดเสบียงคว่ำบาตรเกิดขึ้นบีบ นะครับให้ถอยห่างจากรัสเซีย นะเป็นข้ออ้างในการเชิงกลยุทธ์ว่ามาเข้าพวกฉันมันเป็นการแบ่งแยกระหว่างนิกายซุนีกับชีอะ นะฮะมุสลิมก็ถูกแบ่งแยกเป็นอันกออิดะ แบ่งแยกเป็นกลุ่มไอซิสและเป็นกลุ่มย่อยๆมากมาย <coughs> แล้วก็เกิดความวุ่นวายทำให้ภาพของมุสลิมในกลุ่มอาหรับเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าติดลบ มุสลิมกับมุสลิมรบกันเองโดยอ้างเรื่องศาสนาเป็นเครื่องมือนะนี่น่าสนใจประเทศไทยคนไทยก็ต้องดูไว้อย่าตกเป็นเครื่องมือ นะครับในขณะที่เวียดนามก็แอบซุ่มเงียบซื้อรถถัง T-90 รัสเซีย 64 คัน นะครับบริษัทฮูราวากอนซาว อตนะครับบอกว่าจัดซื้อรถถัง T-90S จำนวน 64 คัน ให้แก่กองทัพประชาชนเวียดนามภายใต้การจัดหา นะครับสัญญาการจัดหาที่ชื่อว่ามีการลงนามเมื่อปลายปีที่แล้ว แต่เรื่องนี้ปิดเป็นความลับมาข้ามปีจนกระทั่งมาเปิดเผยในรายงานรายละเอียดประจำปีนะครับของบริษัทผู้ผลิตนะครับที่เกิดขึ้น ท่านผู้ชมสังเกตไหมฮะ ยังไงก็แล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเวียดนามเนี่ยถึงแม้ว่าจะไปพบโดนัลด์ทรัมป์แล้วจู่ๆก็มีเรื่องนี้โผล่มาว่า เวียดนามก็ซื้อ อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับจากรัสเซียก่อนหน้านั้นก็ซื้อเรือดำน้ำคราวนี้ซื้อรถถังตั้ง64ลำ64คัน นะครับสิ่งเหล่านี้คงสะท้อนให้เห็นว่าเวียดนาม <coughs> พยายามยืน balance ให้ได้ อยู่ตรงกลางนะครับ ประเทศมหาอำนาจ กำลังกดดันให้ยืนแต่ละฝ่ายแต่ว่าตอนนี้รัสเซียก็พยายามขออภัยเวียดนามก็พยายามยืนตรงกลางให้ได้ นะครับ ในขณะที่นักธุรกิจพม่านะครับโจมตีอองซานซูจีบอกว่าละเลยการพัฒนาเศรษฐกิจของชาตินะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านายเซเกบุนนะครับนักธุรกิจชาวพม่าที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งในเอเชียเผยว่า รัฐบาลภายใต้การนำของอองซานซูจีละเลยการปฏิรูปเศรษฐกิจที่มีความจำเป็นอย่างมากของประเทศ <coughs> ต้องยอมรับขณะนี้นะครับปัญหาความแตกแยกภายในพม่าโดยเฉพาะเรื่องชนกลุ่มน้อย และการประกาศแบ่งแยกตัวเองประกาศเอกราชของตัวเองของรัฐยะไข่กำลังให้ทำให้พม่าเกิดความวุ่นวาย การที่พยายามเข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน ของ UN หรือกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ย นะครับโดยอ้างว่าเรื่องของโรฮิงญาไม่ได้สิทธิมนุษยชนไม่ได้สัญชาติก็พยายามโจมตีพม่าเพื่อหวังที่จะเอาผลประโยชน์ในน้ำมันแร่ธาตุ นะฮะที่บริเวณพม่านะครับโดยเฉพาะรัฐยะไข่ก็พยายามจะให้โรฮิงญาแบ่งแยกตัวเองหลักนี้ก็ใช้หลักเดิมฮะหลักการแบ่งแยกและปกครองนะครับนักธุรกิจอย่างนาย เซอร์เกเขาเรียกเซอร์เกนายเซอร์เกเนี่ยก็ออกมาพูดบอกว่าเนี่ยทำแก้ปัญหาหมดอะไรยกเว้นปัญหาเศรษฐกิจทำไมนักธุรกิจชาวพม่าที่ร่ำรวยที่สุดเขาพูดเรื่องนี้ เพราะนักธุรกิจเขาพูดมองถึงผลประโยชน์ของตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจเป็นสำคัญเห็นไหมฮะถ้าเราจับหลักได้เรารู้เลยว่าพวกนี้เขาพูดอยู่แค่นั้นน่ะ เขาพูดเพราะเป็นประโยชน์ของเขา ถ้าเศรษฐกิจในพม่าไม่ดีเขาก็เสียผลประโยชน์เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะในสถานการณ์ขณะนี้ ในขณะที่เขมรผ่านกฎหมายตัดกำลังฝ่ายค้านอีกฉบับหนึ่งห้ามพรรคการเมืองเอี่ยวนักโทษต้องคดี สำนักข่าว AP รายงานว่ารัฐสภากัมพูชาออกกฎหมายห้ามพรรคการเมืองที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยงอาชญากรถูกตัดสิทธิ์ความผิดการเคลื่อนไหวมุ่งหน้าขัดขวางพรรคกู้ชาติกัมพูชา นะครับในขณะที่จะให้ ใช้ประโยชน์จากการเกี่ยวข้องของนายสมรังสีอดีตหัวหน้าพรรคที่ได้รับความนิยมประเด็นนี้ก็คือว่าเป็นกลยุทธ์ฮะ ตัดกำลังของฝ่ายค้านก็สื่อก็พาดหัวถูกนะฮะตัดกำลังเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ในการตัดกำลังเพื่อที่จะเอาคะแนนนิยมของสมรังสีเนี่ยที่มีอยู่ให้ลดน้อยลง เพื่อไม่ให้สมรังสีเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับกับการเมืองในพม่าเพราะสถานการณ์ขณะนี้คนในเขมรเนี่ยกำลังเบื่อฮุนเซนอย่างมาก ฮุนเซนเวลาทำการเลือกตั้งทุกครั้งโดยเฉพาะการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยก่อนจะเข้าการเลือกตั้งใหญ่ฮุนเซนจะใช้หลักที่สำคัญคือหลักกลยุทธ์ที่เรียกว่าชาตินิยม จะปลุกเรื่องชาตินิยม นะครับหลักนะแล้วก็จะ ใช้ยุทธวิธีในเรื่องของดินแดนเขตแดนการเรียกร้องสิทธิ์ นะโดยเฉพาะสร้างปัญหาให้กับไทย เพื่อให้เกิดความขัดแย้งเพื่อปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมาเพื่อให้ฐานคะแนนตัวเองสูงขึ้นโดยเฉพาะการเลือกตั้งท้องถิ่นเพราะการเลือกตั้งท้องถิ่นทำไมต้องสำคัญเพราะถ้าได้เลือกตั้งท้องถิ่นได้คนของตัวเองหมดก็จะเข้าสู่การเลือกตั้งใหญ่ไอ้พวกที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นก็ต้องสนับสนุนฮุนเซน ทำให้ประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญตอนนี้การเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยโอกาสที่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับจะชนะสูงเพราะคนเบื่อฮุนเซนและการกลยุทธ์การปลุก ชาตินิยม ที่ฮุนเซนเอามาปลุกโดยเฉพาะชายแดนไทยพม่าไอ้ไทยเขมรเนี่ยนะครับไม่ประสบความสำเร็จ นะครับไทยไม่หลงกลเหมือนที่ผ่านมา จนเกิดกลายเป็นสงครามระหว่างไทยกับเขมรนะครับเรื่องเขาพระวิหารเรื่องสารพัดเขตแดนนะครับคราวนี้ไทยไม่หลงกลเพราะไทยไม่หลงกลเพราะ เขมรหันเกมไปเล่นเรื่องของเขมรแดงบอกถ้าไม่มีฮุนเซนเนี่ยนะเขมรไม่เป็นอย่างนี้แล้วถึงขั้นขู่ว่าเขมรเนี่ย นะครับถ้าไม่มีฮุนเซนเนี่ยเกิดสงครามแน่นอนนะครับคราวนี้พอสถานการณ์แย่ลงแย่ลงแย่ลง สมรังสีมีคะแนนนิยมสูงขึ้น นะครับเราก็เลยออกกฎหมายตัดกำลัง นั่นสะท้อนให้เห็นว่ากลยุทธ์ชาตินิยมที่เคยใช้ไม่ประสบความสำเร็จจึงตัดกำลังฝ่ายตรงข้ามในเชิงกลยุทธ์ เอาละนี่คือปรากฏการณ์ทั้งหมด นะครับของโลกที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์โลกที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์เอเชียและเกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรง สถานการณ์ขณะนี้ของโลกเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจยังคงไม่ดีนะครับทองยังคงตกต่ำอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มจะตกต่ำอยู่ต่อไป การร่วมมือระหว่างสหรัฐรัสเซียกับจีนมีการจับมือกันเป็นอย่างเป็นทางการนะครับแน่นอนผมเรียนหลายครั้งว่ายังไงเขาก็จับมือกันและผลที่ออกมาก็คือไม่ได้มีสงครามไปรบในสหรัฐอเมริกาไม่มีสงครามไปรบในรัสเซียหรือ ไม่มีสงครามไปรบในจีนเขาต้องหาสมรภูมิที่ใดที่หนึ่งเพื่อใช้ในการขายอาวุธนะครับ ซึ่งเขาปักหลักไว้แล้วที่ซีเรีย <coughs> มีความพยายามที่จะแบ่งฝ่าย ก็แบ่งกันไปแล้วแต่หลักที่สำคัญที่น่าจับตามองก็คือว่า ประเทศในเอเชียไม่ว่าจะเป็น ประเทศขนาดกลางและประเทศขนาดเล็ก นะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ฟิลิปปินส์เกาหลีใต้ ไทยมาเลเซียอินโดนีเซียเป็นต้นเนี่ยพยายามเดินเกมเขาเรียกว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจ ไม่ยืนข้างใดข้างหนึ่ง ยกตัวอย่างอย่างเมื่อสักครู่เวียดนามเนี่ย ไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของรัสเซียแต่ไปพบจับมือของกับ ทางสหรัฐอเมริกาเดินทางไปพบสหรัฐคือเอาประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เวียดนามยอมให้จีนเปิดเส้นทางทางรถไฟใช้เส้นทางสายไหม นะครับแต่ก็จะไปเอาผลประโยชน์พลังงานในทะเลจีนใต้มอบให้กับอินเดียทำให้จีนไม่พอใจ นะครับ เวียดนามก็ไปจับมือกับสหรัฐอีกได้ผลประโยชน์เรื่องการลงทุนมา 3.6 หมื่นล้านบาทหลังจากที่ 3.6 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่ผ่านมาเนี่ยเวียดนามเนี่ยเคยเผชิญกับ สงครามใหญ่ที่เรียกว่าสงครามเวียดนามจนกลายเป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ <coughs> โดยใช้ฐานไทยเป็นอู่ตะเภาเห็นไหม หลักเฉพาะนี่คือของรัสเซียไอ้ของเวียดนามจากเวียดนามมาฟิลิปปินส์ เนี่ยผู้นำฟิลิปปินส์แข็งข้อไม่เอาไม่สนอเมริกางั้นงี้งั้น อเมริกาเชิญมาก็ไม่ไปเจอไปเจอรัสเซียเจอรัสเซียเสร็จโดนดีเลยที่บ้านเกิดสงครามกลางเมืองจนถึงปัจจุบันที่เมืองมาราวีในประเทศฟิลิปปินส์ คราวนี้ รัสเซียไอ้ฟิลิปปินส์ต้องปรับสภาพนะครับมาซ้อมรบ กับสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะเราเห็นหลักนะกลับมาที่เดิม ญี่ปุ่นเหมือนกัน ญี่ปุ่นก็เคียงข้างอเมริกาชัดเคียงข้างอเมริกาจ๋า การสนับสนุนกลุ่มไอซิสที่ผ่านมามีการเอารถโตโยต้าเนี่ยไปขายให้กับกลุ่มไอซิสมีการเปิดเผยภาพอย่างต่อเนื่องว่าญี่ปุ่นให้การสนับสนุนกลุ่มไอซิสนะครับถูกโจมตีอย่างมากญี่ปุ่นก็พยายาม ทำตัวเป็นฐานทัพเป็นตัวแทนพยายามทำเหมือนสมัยสงครามเอเชียบูรพาที่ญี่ปุ่นเป็นใหญ่พยายามจะเป็นผู้มีอิทธิพลในเอเชียนะครับแต่ก็โดนกดด้วยกลยุทธ์ของจีนอย่างต่อเนื่องมีการยิงขีปนาวุธไปขู่ยังทะเล ญี่ปุ่นใกล้ในเขตเศรษฐกิจโดยให้เกาหลีเหนือเป็นคนยิงใช้หลักสงครามตัวแทนใช่ไหมจนญี่ปุ่นเนี่ยต้องหันมาร่วมมือ กับทางจีน ส่วนไทยตอนนี้ นะฮะผมบอกว่าออกตัวแรงพลาดนะพลาด มันก็เลยส่งผลทำให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเลื่อนการเจรจาไปเรื่อยๆ นะครับ ส่วนการจะไปแก้ปัญหาด้วยการเอาแหล่งพลังงานไปยกให้เขา ยิ่งส่งผลทำให้ลำบากเกมตอนนี้มันอยู่ที่ ทีมของรัฐบาลเขาจะแก้ปัญหาอย่างนี้จริงๆแก้ไม่ยากหรอกนะครับแต่ขณะนี้ภาพการต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยดี นะครับเพราะว่ามันยังเอียงไปทางฝั่งจีนมากมันต้องหาวิธีตลบกลับมาให้มันยืนกลางๆให้ได้ประเทศอื่นเขาไปหมดแล้วนะ เขาไปหมดแล้วนะเขา balance ของเรามันเอียงยังเอียงจีนมากเลยมันต้องตึ๊ก balance ให้พอดีพอดี นะครับถึงจะอยู่รอดได้อย่างสมบูรณ์ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จงจดจำคำพ่อสอนไว้ จดจำให้ขึ้นใจคนไทยทุกคน จดจำไว้แล้วนำไปปฏิบัติตน แนะนำคน ให้ปฏิบัติตาม พ่อสอนว่าให้ทำตน เป็นคนดี ให้รู้รัก สามัคคีทั่วเขตคาม ซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดตำช้าเลวทราม ทำเพื่อชาวสยามไม่ใช่ทำเพื่อตนเอง คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่ง กับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่ง กับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ ชาติไทยจะได้รุ่งเรือง ดังพ่อตั้งใจ
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้ว กดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีก2คลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ